มารอเพื่อนครับ ฝนตก กำลังไปข้าวสารครับนี่ร่มของเราครับผม รอเพื่อนอยู่เพื่อนยังไม่มาเลย ครับผมผมพามาเที่ยวผับเร็กเก้นะครับของแท้เดี๋ยวตามผมมา ไอ้ที่เดิมเหรอ ใกล้ถึงแล้วครับผม ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ
Yeah, everybody give a big hand for Mister Thomas. Yeah. Right.
วัดวันนี้วัดกันเลยวัดกันเลย
น้ำเปล่า
ไอ้บัวคนไทยเก่งไหม ไม่ใช่ไม่เก่ง
About
มันก็มาสองคนนั่งเหมือนมาเฟีย